วันนี้เสิร์ฟอาหารอีสานนะคะ วันนี้พาทำแกงลาวลาวจ้า เราไปดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมีบวบนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตามด้วยฟักทองนะคะ เราจะแช่ในน้ำด้วยกันเลย หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นเห็ดชิเมจินะคะ เพราะว่าเห็ดอย่างอื่นหายากมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เราจะเอามาตำนะคะ จะมีตะไคร้หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ หั่นตะไคร้เป็นอ่าบางๆเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปตำนะคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมตำพริกกันค่ะ ตำพริกเสร็จแล้วใส่หอมแดงลงไปเลยจ้ะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยจ้า ตำให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้า ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมตั้งน้ำเลยค่ะ น้ำที่เราเห็นจะเป็นน้ำใบย่านางนะคะทุกคน ใส่พริกที่เราตำนะคะ ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็เทน้ำล้างครกไปด้วยนะคะ เทลงไปเลยจ้า น้ำใบย่านางก็สีเขียวดีจังเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เราจะรอให้น้ำเขาร้อนก่อนนะคะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูของเราลงไปด้วยค่ะ วันนี้เราอยากทานนั่นเอง เราไปซื้อที่ตลาดนะคะ เขาก็ไม่ได้ใส่เนื้อหมูนะคะ แกงลาว แต่ว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราจ้า หลังจากนั้นเราก็จะเทผักที่ค่อนข้างสุกยากนะคะ ลงไปก่อน เช่นบวบกับฟักทองนะคะ เทลงไปเลยจ้า เทลงไปแล้วเราก็ปิดฝารอให้เขาเดือดนั่นเองค่ะ ที่เราใส่เพิ่มก็จะเป็นตะไคร้ทุบนะคะ หลังจากนั้นเราเราไม่ได้ใส่ข้าวเบือนะคะ อ่าเราไม่มีเราก็จะใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวแทนค่ะ คนให้เขาละลายนั่นเองค่ะ เปิดฝามาดูเลยค่ะ แกงลาวของเราก็หอมหอมกรุ่มเลยค่ะ เราจะมาทำการปรุงกันค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ เพิ่มความเข้มข้นนั่นเองจ้า คนไปเลยจ้า คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดนะคะลงไปเลยค่ะ ว้าว ฟันฟุ้งๆเลย ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวที่เราคนไว้เมื่อตะกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ว้าว เห็ดลอยขึ้นมาน่าทานมากค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะทำการชิมกันก่อนค่ะ ชิมชิมค่ะ แม่ค้าว่ามันน่าจะขาดน้ำปลาร้าอีกเล็กน้อยนะคะ แม่ค้าจะเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมให้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ผัก อ่าเป็นผักขานะคะ หรือว่าชะอมนั่นเอง ตามด้วยใบมังลักค่ะ หรือว่าตามด้วยผักอีตูนั่นเองจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า หอมหอมฟุ้งๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ